วันพฤหัสที่ 6 พฤษภาคม 2564 5 ทุ่ม 52 นาที ผมก็สวดพระคาถาชินบัญชรนะครับ ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี 3 จบก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เมื่อเราสวดพระคาถาทั้งหมด 3 จบของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี แล้วเราก็อุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับน้องนกนะครับ น้องนก สวดให้กับน้องนก และเราสวดให้สมเด็จพุทธจารย์โตคุ้มครองน้องเขานะครับ จากนั้นผมก็เมื่อสวดคาถาเสร็จนะครับ ผมก็ได้เอาน้องนก 2 ตัวนี้นะครับ ไปไว้ตรงจุดนี้กับจุดนี้ แล้วก็เอาขวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตานะโมตัสสะ 3 จบนะครับ เอาขวดนี้ราดน้ำตรงกลางแล้วให้น้ำไหลไป แล้วให้น้ำกระเด็นโดนตัวนกทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็แผ่เมตตานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วผมก็พูดว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด แล้วก็ขอให้น้องเขาเนี่ยไม่ต้องเกิดมาเป็นสัตว์เป็นนกอะไรอีกนะครับ ขอให้เกิดเป็นคน เกิดเป็นเทวดาอยู่บนท้องฟ้า หรือเกิดเป็นคนเลยนะครับ แล้วก็มาทำบุญสืบสานต่อไป ขอให้บุญกุศลที่ผมสวดพระคาถาชินบัญชร 3 จบนี้นะครับ จงดลบันดาลให้น้องนะครับ มีบุญติดตัวไปทั้งสองตัวเลย ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาน้องกลับไปไว้ที่เดิมนะครับ กลับไปไว้ที่เดิมเนาะ ตรงต้นไม้ โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้ทั้งพี่ทั้งน้องเลย เอาไปทั้งสองตัว เอ้ย จุ นี่ อึ๊บ เอาไปทั้งพี่ทั้งน้องทั้งสองตัว โอเคนะครับ ให้น้องอยู่ตรงนี้นะ ทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเค ผมก็ ตอนนี้ก็เอาน้องมาไว้ทั้งสองตัวเลย เป็นจุดเดียวกับที่น้องเสียชีวิต เพราะว่าโดนมดกัดนะครับ นี่คือช่วยลูกนกตกจากรังตอนที่ 4 นะครับ ตอนนี้น้องเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ รังนกเนาะ รังนกอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เห็นน้องตกลงตรงนี้ ใต้รังอะครับ ใต้รังหนึ่งสอง ตกลงตรงเนี้ยไม่ห่างกัน แล้วก็มีมดอะมดมันก็ไต่มาเต็มรังเลยครับ ตรงกลางรังอะ ไต่กิ่งไม้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่กลางรังอะเต็มเลยเนาะ แล้วก็มากัดกินน้องเขา เราก็เลยเอาน้องเนี่ยกลับมาอยู่ที่ รังใต้ต้นไม้ที่น้องเขาเกิดนะครับ อยู่ตรงนี้ ลูกนกตกลงมา ตัวหนึ่งตกลงมา เพราะว่าโดนกัดเจ็บก็เลยตกลงมา แต่เนื่องด้วยอากาศหนาวเย็นทำให้น้องเสียชีวิตแล้วก็ตัวเย็น แต่อีกตัวหนึ่ง ไม่ได้คลานออกมาหนีออกมาไม่ได้ ก็เลยอยู่ในรังนก ก็เลยโดนมดกัด นะครับ ตัวหนึ่งสมบูรณ์อีกตัวหนึ่งโดนกัดเลย รังนกก็เฉียงด้วยอ่ะ ทีนี้ลักษณะก็ดูนะครับ ผมเอาน้องกลับมาที่เดิมแล้วเนาะ ตัวสมบูรณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีขนที่ปีกดำๆ ขนกลางหลัง ขนที่ปีกเนื้อที่ปีกหัว ตัวนี้โดนกัด ก็ปากจะเป็นรู เนาะ ปากจะเป็นรู หัว ตาขวาก็บุบ หัวแก้มนี่โดนเจาะ ปีกนี่เนื้อหาย ขนหายก่อนเนื้อหาย แล้วก็นิ้วเท้าหายหมดเลยทั้งสองข้าง น่าจะประมาณนะครับ แต่ตัวพี่นี่จะมีนิ้วเท้าอยู่ ผมเสียดายมากเลยเมื่อวานเนาะ คือเราคิดว่า พ่อกับแม่เนี่ย มันจะกลับมาเลี้ยงมันในอีกวันหนึ่ง จากวันที่5นะ วันที่6เช้าคิดว่าพ่อแม่มันจะมา แต่ พ่อแม่มันไม่มา ดูลูกไม่มาตามลูกมาเลยตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานคือ5 โมง 6 โมงตอนสว่าง พ่อแม่มัน เป็นนก จะไม่หาอาหารตอนเย็น พอนกมันไม่หาอาหารตอนเย็น เวลา5 โมงเย็น 6 โมงเย็น แสดงว่านกมันต้องกลับมาที่รังตรงนี้ แล้วก็ต้องบินตามหาลูกแล้วก็ร้องหาลูก แต่ปรากฏว่าพ่อแม่มันไม่อยู่นะครับ กลางคืนพ่อแม่ก็ไม่กลับมา ผมก็คิดว่ามันจะกลับมาอีกวัน แต่จริงๆแล้วถ้านกมันไม่กลับรังแสดงว่า มันเตลิดย้ายไปทำรังใหม่แล้ว ไปหากินใหม่ ไปเกาะกิ่งไม้ใหม่แล้ว อาจจะที่พ่อแม่มันหนีไป เพราะไอ้พวกมดพวกเนี้ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ อันนี้มันมดดำ ซึ่งมดที่กัดอ่ะ มันจะเป็นตัวเล็กๆเนาะ มันจะอยู่ในคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปดูกันเนาะ อยู่ในคลิปที่3คนละพันกันอ่ะ น้องเกิดที่นี่ก็เอาน้องไว้ใต้ต้นไม้นี่เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ประสบการณ์นี้ทำให้รู้ว่านะครับ เราอย่าไปหวังดี ให้ลูกนกเนี่ย ได้เจอกับแม่นก ให้เราเนี่ยช่วยชีวิตลูกนกก่อน เพราะแม่นกเมื่อลูกนกโตมันจะฝึกลูกนกให้บิน และ มันจะปล่อยให้ลูกนกหาอาหารเองอยู่แล้ว มันจะไม่มีความผูกพันกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าไปหวังดีแทนนกนะครับ เพราะว่าถ้าแม่นกไม่อยู่ตอนเย็น นกจะไม่หากิน เมื่อนกไม่หากินแล้วนกไม่กลับมาที่รัง สันนิษฐานเลยครับ เริ่มไม่อยู่ละ และยิ่งกลางคืนแม่นกก็ยังไม่กลับมาอีก ยังไม่กลับมานอนที่รัง ตอนเย็นก็ไม่กลับมาที่รัง ไม่มาพักผ่อน ไม่มาตามหาลูก กลางคืนไม่กลับมาที่รัง ไม่มาพักผ่อนหลับที่รัง และไม่ตามหาลูกที่รัง แสดงว่า ลูกมันโดนฝนตกหนัก ตกพื้นไปละ มันหาลูกนกไม่เจอในรัง มันบินหนีทั้งฝนลมแรง แล้วก็อาจจะมีมดด้วยมาเกี่ยว ไม่รู้เหตุการณ์ฝนตกลมพัดแรง หรือว่าเกี่ยวกับมดนะครับ ไม่รู้อันไหนเนาะ ลมพัดแรงฝนตกแรงมากนะครับ วันนั้นจนรังเนี่ยเอียงเฉียงออกมาเลย แล้วลูกนกเนี่ยตกมา2ตัว ทำให้พ่อแม่มันเตลิดหนีหรือเปล่า หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือพ่อแม่มันโดนมดกัดหรือเปล่า พ่อแม่มันถึงหนีนะครับ แต่ที่แน่ๆที่ผมเห็นก็คือวันนั้นฝนตกหนักลมแรงฝนตกหนักมาก ตกแบบโอ้โหอยู่ในรถนี่ยังไม่กล้าเปิดประตูลงอ่ะ มันตกแป๊บเดียว5นาทีนะหนักๆเลย แล้วรังนกนี่จากตรงๆนี่ก็เฉียงเลย เฉียงหลายองศา ลูกนกก็เลยตกลงมา2ตัว นี่อาจจะทำให้แม่นกคิดว่าลูกนกตกพื้นแล้วลูกนกตาย แม่นกก็เลยหนีไป อาจจะยังไม่ทันโดนมดกัดนะครับ โอเคครับผม ก็ส่งน้องมาอยู่ที่ต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้ที่น้องเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือต้นไม้ที่น้องเกิดนะครับ นั่นคือรังของน้องนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จบตอนที่4นะครับโอ้วิวสวยๆนะครับ อ่ะ ถ่ายให้ดูก่อนไปแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ คนนี้หน้าเหมือนลูกพี่สมรักเลยเนาะ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ เอาใหม่นะครับ ต่อไปนี้ถ้าทุกคนเจอลูกนกนะครับ ให้เอาลูกนกเนี่ยกลับบ้านพร้อมรังไปเลยทั้งรัง แล้วพอลูกนกอ้าปาก หยดน้ำให้กินครับ ใส่สลิงดูดที่ขายที่ร้านเภสัชอันละ5บาทเนาะ ดูดน้ำแล้วหยดให้มันกิน1หยด จากนั้นเอาอาหารปลาใส่ไปสัก5เม็ด หยดน้ำไปอีก เพราะว่าจริงๆนกบ้านผมก็กินอาหารหมาบดนะ มันชอบกลิ่นหอมเนาะ นกเอี้ยงนกอะไรก็กินกันอยู่แล้วเนาะ ก็คิดว่าอาหารปลาลูกนกก็ต้องกินได้นะครับ หรืออาจจะเอาอาหารเม็ดของนกเขาชวา อาหารเม็ดกลมๆอ่ะ หยอดลงไปสัก 2-3 เม็ด หยดน้ำ1หยด แล้ว เช้ากลางวันแล้วก็เย็น3มื้อพอละ ประมาณนี้อย่าให้เยอะเดี๋ยวท้องอืด นกเอี้ยงนี่เคยให้อาหารเม็ดของนกเอี้ยงแบบหมานะ แต่เล็กแค่1/3พอแช่น้ำแล้วมันพองมาก นกกินไป3เม็ดท้องอืดตายเลย นี่คือนกเอี้ยงนะครับ เราก็ต้องให้น้อยๆ ให้มันมีกิน แต่อย่าให้มันกินจนอิ่ม ไม่งั้นมันจะตายนะครับ เดี๋ยวมันจะตายเนาะ มันจะอิ่มแน่นเกิน ให้มันกินแบบได้กินข้าวแต่ขาดขาด นะ ให้มีกับข้าวลงท้อง แต่ว่า ยังไม่ค่อยอิ่ม ยังจะดีกว่าอิ่มๆ แล้วก็ท้องตึงหายใจไม่ออกตาย แน่นตายเนาะ โอเคนะครับ เพราะมันตอนนั้นให้3เม็ดมันคงขยายใหญ่มากเนาะ เอาน้ำให้กินด้วย คงจะติดคอนะครับ ยังไงก็ไปก่อนนะครับ ปรับใหม่นะ ให้อาหารลูกนกเองเลยนะ ซื้อสลิงเองนะ จะเป็นอาหารปลา 3-4 เม็ดหยดลงไป แล้วก็หยดน้ำหนึ่งหยดน้ำหนึ่งหยดก่อน อาหารจะไม่ติดคอ หยอดอาหารไป 3-4-5 เม็ด แล้วก็หยดน้ำตามอีก1หยด จบ เช้ากลางวัน เย็นก็ได้แค่นี้ แล้วก็ หรือจะเอาอาหารนกเขาก็ได้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ